สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะป้าบัวมาเก็บพริกค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บพริกแดงๆไว้ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็เน่าค่ะร่วงทิ้งไปเฉยๆ นี่ค่ะ ปลูกพริกปลูกผักกินเองประหยัดได้หลายบาทอยู่จ้า ปลูกผักปลูกพริกกินเอง อันนี้จะเป็นแบบเน่าๆแล้วไม่เอา พริกกะเหรี่ยง เหงื่อไหลเข้าตาค่ะ เหงื่อไหลเข้าตาก็จะเสบตา เก็บพริก เก็บพริก เหงื่อไหลเข้าตาค่ะ เหงื่อไหลเข้าตาแล้วเสบตา ป้าบัวเปิดไมค์แล้วไมค์มันเป็นไมค์น้อยอันนี้ โอ้ติดอยู่ คลิปป้าบัวแต่ละคลิปก็เสียงดังบ้างไม่ดังบ้าง ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้พร้อมหรอกค่ะ รีบๆร้อนๆลนๆร้อนลน ยามเย็นค่ะ เหงื่อไหลเนาะแดดเย็นๆนะคะ แดดยามเย็น แดดยามเย็น เดี๋ยวป้าบัวจะให้ดูป้าบัวเก็บพริกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้โอ้ยเหงื่อไหลเข้าตาป้า แบบนี้เราก็เอาไปใส่ตะกร้าเนาะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ปิดไว้ แล้วก็ใส่ถุงมัดไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ก็เก็บกิน ไว้ได้ นานเหมือนกันค่ะ ตำพริกหนุ่มตำน้ำจิ้มหรือใส่แกงแล้วก็เอาพริกนี่แหละค่ะเอาพริกนี้แหละแล้วก็ไอ้ที่เม็ดเขียว ขาวๆนี่ก็ปล่อยให้เขาแดง <laughs> แดงก่อนเราถึงเก็บค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็ประหยัดได้หลายบาทเหมือนกันนะคะปลูกพริกกินเองประหยัดได้หลายบาทเหมือนกันแล้วก็ปลอดสารเคมีค่ะนี่ อันนี้ก็อยู่ประมาณครึ่งโลแล้วมั้งนี่ นี่ ถ้าแบบนี้ไม่เอานะคะ ใบนี่ก็เอาไปเก็บออกเลือกออกค่ะนะคะ จ้าป้าบัวก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ฝากชมโคให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย